ช่วง Singha World of Speed ในที่สุดการไล่ล่าความฝันของเด็กชายวัย 12 ปี น้องวินนี่ ธนัชชานนท์ศรีเพชรสุวรรณกำลังจะสิ้นสุดลง เมื่อนักบิดเยาวชนจากประเทศไทยที่ได้รับการสนับสนุนจากสิงห์คอร์ปอเรชั่นกำลังจะเริ่มต้นเส้นทางบิดอย่างเป็นทางการบนแผ่นดินยุโรป ในศึกสแปนิชซูเปอร์ไบค์แชมเปี้ยนชิพ 2024 หรือ ESBK ในคลาส moto4 ซึ่งจะแข่งขันนัดเปิดฤดูกาลในสุดสัปดาห์นี้ที่สนามเคเรส ประเทศสเปน โดยก่อนหน้านี้น้องวินนี่ได้เซ็นสัญญาร่วมงานกับทีม VSC Frando Racing ทีมแข่งสัญชาติสเปน และได้บิดทดสอบช่วง pre-season ทั้งหมด 4 session ตลอด 2 วันของการทดสอบ ซึ่งเจ้าตัวสามารถยกระดับผลงานของตัวเองได้เป็นลำดับ หลังใช้เวลาในการปรับตัวเข้ากับรถแข่ง ที่ขยับขึ้นมาจากมินิโมโตที่เคยบิดเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในช่วงก่อนหน้านี้ ร่วมติดตามและให้กำลังใจนักบิดไทย บนเวทีมอเตอร์สปอร์ตระดับนานาชาติ ได้ที่แฟนเพจ Singha World of Sport
ครับ สวัสดีครับ พี่ๆครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยวินนี่นะครับ Week นี้วินนี่ test เสร็จแล้วนะครับที่เคเดสแล้วอีก2 week วินนี่ก็มีแข่งที่เคเดสนะครับแล้ววินนี่ก็ซ้อมให้หนักมากเลยนะครับ เพื่อ test เพื่อแข่งนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่สนับสนุนวินนี่นะครับแล้ววินนี่ก็สู้ให้หนักมากเลยนะครับ บ๊ายบาย